สวัสดีครับพบกับวังคำ family ครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันเสาร์ ฝนก็ตกหนักนะครับเรามา ทำอาหารกินกันที่บ้านดีกว่านะครับไปไหนไม่ได้แล้วฝนตกนะครับ นี่ครับสภาพหลังบ้านนะครับ ฝนตกนะครับฝนตกวันนี้ ฝนตกนะครับ ต้นกล้วยสดชื่นเลย ฝนตกครับพี่น้องเอ้ยมันบรรยากาศดีขนาดนี้ครับ ฝนตกลิ้นนะครับเนาะ ฝนตกลิ้น ที่วิหารแดงสระบุรีนะครับวันนี้ฝนตกลิ้น ตกแห้งนะครับฟ้ายังท่านเปิดนะครับ มาเฮ็ดอาหารเช้ากินกันฝนตกบรรยากาศดีมากๆนะครับในการ เฮ็ดกับข้าวเช้ากินข้าวมื้อนี้นะครับน้องพี่น้อง นะครับบรรยากาศโอ้หลังบ้านนะฮะ พอดีเช่าตึกเพิ่นอยู่นะครับมันก็สิมีกำแพงบังเนาะ แต่ฝั่งนั้นก็สิเป็นต้นไม้นะครับต้นกล้วยต้นมะม่วงเห็นอยู่ นะครับบรรยากาศของฝนตกสูตรมักของเรานะครับเนาะมีใบมะกรูดพร้อมนะครับกระเทียมสามชั้นมีตับพร้อมนะครับพี่น้อง นะครับ สูตรมัก ทั่วๆไปนะครับรสดีน้ำมันหอย ผงชูรสเกลือนะครับขาดบ่ได้คือเกลือเด้อมันสิขาดความนัวนะครับบ่ใส่เกลือเนาะ
ไหม รอยัง
เดี๋ยวไปเอาลงกระทะกันเลยครับ
เจ๊ของหรือเปล่าเมื่อกี้
นี่ครับเพื่อนๆครับ ตับกับหมูสามชั้นนะครับเนาะ สุดยอดเลยครับแซ่บๆเริ่มเลย ฝนตกครับท่ามกลางบรรยากาศฝนตก ครับฝนตกบรรยากาศดีมากๆนะครับในการเฮ็ดกับข้าวเช้ากินข้าวมื้อนี้นะครับน้องพี่น้อง นะครับบรรยากาศโอ้หลังบ้านนะฮะ พอดีเช่าตึกเพิ่นอยู่นะครับมันก็สิมีกำแพงบังเนาะ แต่ฝั่งนั้นก็สิเป็นต้นไม้นะครับต้นกล้วยต้นมะม่วงเห็นอยู่ นะครับบรรยากาศของฝนตก ครับ นะครับเดี๋ยวพลิกก่อนนะครับเนาะ โอ้ส่วนของตับเลย โอ้ยอดเยี่ยมเลย ฝนก็มาแห้งกันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นะครับฝนมาแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่ฟ้าก็เปิดแน่แล้วครับแต่ว่าฝนมาแห้ง แห้งกว่าเก่าแล้ว อยู่หลังครัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลังครัวน้อยๆพื้นที่เม็ดคูณเม็ดนะครับ นี่ครับ บ่งบอกถึงอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ ผมมีกระติบข้าวอยู่ 2-3 ใบ นะครับเฮาบ่ลืมกำพืชบ้านนอกเฮาเนาะอีสานเฮา กินข้าวเหนียวแซ่บๆ เอกลักษณ์ของคนอีสานนะกินข้าวเหนียวนะ แข็งแรงขึ้นมานะครับเนาะ ชกมวยนี่บ่ได้ทนขนาดได้คือต่อยท้องนี่บ่มียุบนะครับเพิ่นว่านะ ไก่สู้แล้วครับพี่น้องครับผักขนาดครับ ตับกับหมูสามชั้นเนาะ สุดยอดเลยครับ น่ากินครับน่ากินทอดนะครับสามชั้นแล้วก็ หมูนะครับ กระดูกอ่อนแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ยำกรอบๆเลยล่ะครับ เมนูเด็ดเมนูเด็ดครับพี่น้องเมนูแซ่บๆครับ ท่ามกลางสายฝนนะครับ ได้บรรยากาศ ครับเดี๋ยวพลิกก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นสิใหม่ก่อนเนาะ ว้าวพอดีเลยครับ เป็นตะกินบ่ครับเป็นตะกินบ่ไอ้น้อง นี่เลยนี่เลย เมนูอร่อยของผมนะครับ ครอบครัววังคำ family นะครับ สูตรมักง่ายๆนะครับน้ำมันหอยกระเทียมนะครับ รสดี นะครับผงปรุงรสเนาะ นะครับ ธรรมดาเท่านี้แหละครับ แซ่บๆ สูตรทั่วไปนะครับ อาหารสไตล์บ้านๆเฮา ไอ้ที่สุกแล้วครับ สุกหลายบ่แซ่บครับมันสิเหนียว เอามีเดียมมีเดียม แซ่บๆครับ ครับตอนนี้ภรรยาผมก็หั่นแล้วนะครับเนาะ หั่นแล้วโอ้โห สุดยอดนะครับเนี่ย น่ากินสุดๆเลยครับ นี่เลยนี่เลย เมนูนี้คืออะไรชื่อเมนูอะไรนะ ย่างบรรลือโลกวะ <laughs> แซ่บๆนะครับแซ่บๆนะครับเด้อผู้ใดว่างๆนะครับเรียนเชิญครับ วิหารแดงสระบุรีครับผม มากินกันครับ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเนาะ เสียงเขากินกันนะครับ สุกใหม่ๆเลยตัวนี้ กินคางเคียงคางเคียงพี่น้องคางเคียง เดี๋ยวก่อนนะลองมันจะค่ำก่อนนะพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮาสุกใหม่ๆนี่ เบิ่งลองข้างเคียงจักบาทอยู่ โอ้สุดยอดครับสุดยอด เบิ่งข้างเคียงจักบาทก่อนนะ ทุกชิ้นนะครับ นะครับ
เอาถ้วยเล็กมาให้หน่อย
พอดีครับบ่จางบ่เข้มครับ
เอาถ้วยเล็กมาให้หน่อย
ตัวเล็กกว่า
เอาเห็ดให้ลูกก่อน
เอาให้สองทหารเสือกันตัวนี้ ทำชิ้นเล็กๆให้ เป็นไงบ้าง อร่อยปะลูก
ค่ะ
โอ้มาชิมละ ยืนขึ้นที่ใส่ชุดอะไรวะเนี่ยทีมอะไรนะ โอ้โหอุบลราชธานีเลยนะครับนี่สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย นักฟุตบอลของเรานะครับ
ได้ค่ะใช่ได้เพราะว่าครูเปิดถึงวันที่ 10
ทานข้าวเนาะ แม่กำลังคุยกับผู้ปกครองอยู่นะครับ
ใช่ค่ะก็คือนักเรียนก็มาเรียนถึงวันที่ 10 เลยค่ะ
แต่วันหยุดยังต้องทำงานนะครับพี่มันต้องประสานงานตลอดนะครับครูสมัยใหม่
อืม
เป็นไงลูกอร่อยไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหใส่ชุดนักบอลเลยวันนี้ มันหยุดนะครับอยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัววังคำ family ของเรานะครับวันนี้จะทานข้าวเช้ากัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็9 โมงแล้วล่ะครับไม่เช้าแล้ว9 โมงกว่าจะ10 โมงแล้ว ฝนมันตกนะครับแต่มันดีขึ้น โอ้โหนี่ครับ เมนูแสบเฮา นี่ครับเมนูอร่อยมีตับด้วยเนาะ มันต้องร่อนตับ
หมูทอดสมุนไพร
หมูทอดสมุนไพรเนาะมีใบมะกรูดแล้วเนาะ ต้องวอร์มด้วยตับสักชิ้นหนึ่งก่อนพี่น้อง
เอาอัน
ไก่สู้แล้วครับพี่น้องครับผักขนาดครับ ตับกับหมูสามชั้นเนาะ สุดยอดเลยครับ น่ากินครับน่ากินพี่น้องครับผมสำหรับคลิปทำอาหารวันนี้นะครับหมูทอดสมุนไพรก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับวังคำ family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับเราไปทานกันนะครับคลิปต่อไปคลิปนี้เป็นการทำอาหารนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ